สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้สั่งซื้อเมล็ดพันธุ์มะละกอจากร้านค้าช้อปปิ้งออนไลน์ มะละกอพันธุ์แขกนวลดำเนินต้นเตี้ย อยากจะได้พันธุ์แท้ ผมก็เลยสั่งซื้อจากราชบุรี จากสวนมะละกอโดยตรง เดี๋ยวเรามาลองเพาะพันธุ์ดูกันเลยนะครับ ทางร้านสวนมะละกอก็มีสูตรเพาะพันธุ์มะละกอมาให้ด้วย เพาะเมล็ดพันธุ์มะละกอตามสูตรที่เขาให้มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาลงมือเพาะพันธุ์กันเลยนะครับ นำน้ำธรรมดาใส่น้ำยาเร่งรากลงไปในน้ำ 15-20 หยด ดูให้น้ำเปลี่ยนสี กวนให้น้ำเข้ากันกับน้ำยา เทเมล็ดมะละกอลงไป กวนให้เมล็ดแช่ในน้ำ แช่ในน้ำทิ้งไว้ 2 คืน พอครบ 2 คืน นำเมล็ดขึ้นมาห่อผ้าหรือเสื้อยืด นำผ้าชุบน้ำแล้วบิดให้หมาด ห่อเมล็ดพันธุ์ นำไม้มารองใต้ก้นกระติก ใส่น้ำใต้ก้นกระติกเล็กน้อย แล้ววางห่อผ้าลงบนไม้ ปิดฝากระติกนำไปตั้งกลางแดด ตั้งกระติกไว้กลางแดดไม่ต้องเอาเข้าร่มเลย ดูห่อเมล็ด ไม่ให้เปียกเกินไปหรือแห้งเกินไป คอยพรมน้ำให้ห่อเมล็ดชื้นๆ ประมาณ 7-14 วัน เมล็ดจะแตกรากขาวๆออกมา ตอนนี้ได้ 11 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดชมกันก่อน ว่าจะงอกดีแค่ไหน 11 วันเองนะครับ เรามาดูกันว่า 11 วัน เมล็ดมะละกอจะงอกดีแค่ไหน เปิดชมกันเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ มะละกอยังงอกไม่หมดทุกเม็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บเอาตัวที่งอกไปปลูกก่อนนะครับ แล้วที่เหลือเราก็จะห่อผ้าแล้วก็เอาไปใส่กระติกไว้เหมือนเดิม ขอขอบคุณทางร้านสวนมะละกอที่ได้ส่งสูตรการเพาะพันธุ์เมล็ดมะละกอมาให้ด้วย ขอบคุณมากนะครับ